ชาวเน็ตย้อนภาพเก่าแอฟพิธาเผยโมเมนต์อุ้มน้องปีใหม่ตั้งแต่ยังเด็ก กลายเป็นกระแสไวรัลร้อนแรงข้ามวันข้ามคืน เมื่อทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบถ่ายรูปคู่ แอฟ ทักษอร คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองท่ามกลางบรรยากาศการเมืองร้อนระอุหลังการเลือกตั้ง โดยทิมได้เขียนข้อความว่า Good to see you today ที่มีความหมายว่า ดีใจที่วันนี้ได้พบคุณ ส่วนแอฟได้เข้ามาตอบว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมกับปีใหม่ได้เจอกันด้วย อย่างไรก็ตามโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของทั้งคู่ ซึ่งเป็นเพื่อนและรู้จักกันมายาวนาน ซึ่งพิธาได้เดินทางไปร่วมยินดีกับครอบครัวของแอฟตั้งแต่คลอดน้องปีใหม่ และเมื่อต่ายชุติมา คลอดน้องพิพิมก็ได้พาน้องพิพิมไปหาครอบครัวของแอฟและร่วมเฟรมกันอีกด้วย และมีภาพที่พิธาได้อุ้มน้องปีใหม่ตั้งแต่ยังเป็นทารกด้วย ซึ่งภาพนั้นเจ้าตัวแคปชั่นไว้ว่า ลูกใครหว่าแอดโบนันซ่าเขาใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีมาอีแท แต่อย่างไรทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้าว่าเป็นเพื่อนกัน